สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุฒิชัย สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงต้นไม้ ยอดนิยมในช่วงยุค สถานการณ์ COVID 19 ตอนนี้ทุกคนก็แทบไม่อยากออกจากบ้านกันก็ต้องหาอะไรกันทำสำหรับ ผมก็ได้ ดู YouTube ก็ได้ไปเจอต้นไม้ยอดนิยม ที่เขาปลูกในบ้าน แต่ว่า ผม ลองเอามาปลูกในบ้านแล้ว มันก็ ปลูกได้เลยครับแต่ว่ามันการเจริญเติบโตมันจะช้า ส่วนต้นนี้ ผมปลูกมาได้3 เดือนแล้วนะครับ จากตอนแรก ที่เอามา ต้น สูงเท่านี้ ตอนนี้ เดี๋ยว ถ้าใส่ภาพได้เดี๋ยวใส่ให้นะครับว่า เดี๋ยวใส่ให้ดู สูงเท่านี้ครับตอนที่ซื้อมาใหม่ๆช่วงแรก ใบนี้ ครับ ใบนี้เป็นใบแรก ที่ซื้อมาตอนที่ซื้อมาตอนแรก ดูตอนนี้ เพิ่มมา 1 2 1 2 3 4แล้วก็ยอดแดงอีก จากตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับสังเกตว่าใบเขาจะเริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีลวดลายที่สวย สวยขึ้นนะ ความสูงก็ประมาณ เกือบ เมตรไม่ถึงเมตรประมาณ50 เซน 50 เซนได้ครับตั้งแต่ซื้อตอนซื้อมานั่นอยู่เท่านี้ เท่านี้ เป็นนี้ ผ่านไปประมาณ 2-3 เดือน2 เดือน 3 เดือนเนี่ยนะครับ สูงเท่านี้ เพิ่มมา 3-4 ใบ ตอนซื้อมามันกระถางใบเล็กครับ กระถางใบเล็กกว่านี้ ตอนนี้เปลี่ยนกระถางมา1 ครั้ง ตอนซื้อมา เท่านี้ ตอนนี้นะครับ สูงเท่านี้ แล้วรากของกระถางอ่ะ ตอนที่เราซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ใช่ไหมครับรากกระถางมันจะ เต็ม เต็มแล้วทีนี้มันก็ ล้นกระถางมันทะลุมาด้านล่าง เราจะสังเกตเห็นนะครับถ้าเรา เขาส่วนมากก็ดูตาม YouTube เนี่ยนะผมไม่ใช่คนเก่งอะไรในการปลูกต้นไม้ เพราะว่าเขาบอกว่าให้สังเกตต้นไม้ถ้าเราซื้อมาจากร้านต้นไม้ซื้อมาแล้วถ้ามันมีรากทะลุ ทะลุมาที่ก้นกระถางให้เราเห็นเป็นรากขาวๆให้เราสันนิษฐานว่ารากในกระถางมันเต็มแล้วมันควรที่จะเปลี่ยนกระถางแล้ว พอผมเลี้ยงไปได้สักพัก มันรากมันเต็มผมก็ เลี้ยงไปสักพักก็ดูวิธีการเปลี่ยนกระถางจากทาง YouTube เนี่ยครับ ก็เปลี่ยนกระถางก็ สูตรในการผสมดินนี่คือ กากมะพร้าวกับดินต้นไม้ทั่วไปนี่ครับร้านต้นไม้ที่เขาขายดินต้นไม้ กับกากมะพร้าวสับ แช่น้ำไว้แล้วก็เอาผสมกัน อัตราส่วนผสม50:50เลย แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก นิดนึง หลังจาก แล้วก็เราก็ วิธีการเอาออกกระถางก็ใช้การ ใช้มือทำอย่างนี้นะครับทำเป็น2นิ้ว ล็อกไปที่โคนต้นกับดินแล้วก็พลิกคว่ำแล้วก็กดตรงก้นกระถาง แล้วเขาจะออกมาทางดินทางราก เวลาเราเปลี่ยนกระถางใหม่เราก็เพิ่มไซส์กระถางให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม พอเพิ่มไซส์กระถางมันก็จะมีช่องว่างเราก็เอา ดินที่เราผสมใส่ลงไปก่อนประมาณ เท่านี้ครับใส่เพื่อการ ยกดินเดิม ที่มันอยู่ใน ต้นไม้ของเรา ใส่แล้วก็ เอาดินเดิมแล้วก็ต้นไม้ใส่ลงไปแล้วก็ข้างๆมันก็จะ ข้างๆนี้ก็จะโล่งแล้วเราก็ค่อยเอาดินผสมที่เราผสมไว้อัดลงไปเพิ่ม แล้วก็กบ สำหรับของผม ตรง ผิวดินผมจะใช้กากมะพร้าวในการ ปิดตรงหน้าผิวดิน เนี่ยครับการเจริญเติบโตของเขาก็เจริญเติบโตดี เลี้ยงรอดแต่ ตอนนี้ผมเลี้ยงคือเลี้ยงไว้ ข้างนอก ก็คือโดนแดด ประมาณ 50% นี่การเจริญเติบโตดีมาก 50% คือถ้าเราแบบ เลี้ยงในห้อง ก็เลี้ยงได้นะครับแต่ว่าเราต้องเอาเขาไปโดนแดด มันอาทิตย์ละครั้งก็ได้ ต้นไม้ส่วนมากถ้าให้ดีมันต้องโดนแดดประมาณ6ชั่วโมงแต่ความจริง โดนแดดประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้ครับช่วงเที่ยงๆแดดจัดๆประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเพราะว่าไอ้ต้นยางอินเดียเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ ชอบแดด ร้อยเลย ไม่มีใบไหม้แน่นอน แต่ต้องต้นที่แข็งแรงนะครับ รากเขาแข็งแรงอ่ะเขาจะทนแดดได้ 100% เขาเป็นต้นไม้ที่ทนแดดมาก ผมวางไว้กลางแดดไม่มีใบไหม้เลยจริงๆดูความสวยนะครับ ใบชมพู เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยครับใบชมพู ชมพูเนี่ย ถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยยอดเขาจะแดงอย่างเงี้ยครับ เขาโดนแดดสมบูรณ์ ใบก็จะด่างตลอดถ้าเราให้โดนแดด คือเขาเป็นต้นไม้ที่แบบ เขาเป็นต้นไม้ที่ ชอบแดดนะครับ ครับ ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับต้น ยางอินเดีย ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะครับสำหรับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ของเราสำหรับคนที่ชอบต้นไม้ก็ คอยติดตามไว้นะครับผมมีต้นไม้อีกหลายต้น ผม ปลูกไว้หลายต้นช่วงโควิดนี่แหละสถานการณ์โควิดทำให้เราต้องอยู่บ้านกันเราไม่มีอะไรทำเราก็หันมาปลูกต้นไม้ แล้วอีกอย่างต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศด้วย สามารถดูดจับสารพิษ สารในอากาศพวกนี้แล้วก็ฟอกอากาศออกมาให้เราบริสุทธิ์ ครับ สุดท้ายนี้สำหรับการรดน้ำไอ้ต้นยางอินเดียนี้ครับ การรดน้ำให้เป็น 2-3 วันรดน้ำที การรดน้ำให้รดน้ำจากด้านบนทะลุถึงด้านล่าง รดน้ำให้ทะลุไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวรากเน่านะครับเพราะว่าวัสดุในการปลูกของเรามันโปร่ง น้ำสามารถผ่านได้พอน้ำผ่านได้ปุ๊บเรารดน้ำรดให้ชุ่มให้น้ำทะลักออกมาด้านล่าง แล้วเราก็ไปตั้งพักไว้ สักประมาณ10 นาที 15 นาทีก็ได้ครับแล้วก็ค่อยนำกลับไปไว้ในจุดเดิมที่เราปลูกต้นไม้ไว้ ครับขอบคุณครับ